สำหรับทิศทางราคาทองคำในคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับราคาทองคำสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้แต่อย่างไรก็ตามการปิดตลาดในแดนบวกของตัวราคาทองคำราคาเนี่ยมีลักษณะของการขยับหรือปรับตัวขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัดถ้าเทียบจากวันที่ผ่านมาประกอบกับเรายังคงเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำเมื่อราคาปรับตัวเข้าใกล้ระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้เนี่ยราคาทองคำขึ้นไปไฮได้แค่บริเวณ 1,844 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากนั้นก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาจนราคากลับไปปิดตลาดบริเวณ 1,836 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เหลือการบวกเพียงแค่ประมาณ 9 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นทางนี้เนี่ยแม้ว่าทองคำจะได้รับแรงหนุนจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลงมาหลังจากการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของเยอรมนีที่มีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นจนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปอาจจะมีความจำเป็นในการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อกดให้เงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนมีสัญญาณของการชะลอตัวลงซึ่งกลับมาเป็นปัจจัยหนุนสกุลเงินยูโรและก็กดให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง นอกจากนี้ดอลลาร์สหรัฐยังคงได้รับแรงกดดันจากความวิตกกังวลว่าหากเฟดยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแข็งแกร่งทิศทางของภาพรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือเข้าสู่ภาวะถดถอยที่ชัดเจนขึ้นปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐยังคงมีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงสวนทางกับบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีที่พุ่งทะยานขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นการทำนิวไฮใหม่เหนือระดับสูงสุดของเดือนพฤศจิกายนของปีที่ผ่านมาโดยบอนด์ยีลด์ 10 ปีขึ้นมายืนเหนือระดับ 4% ได้วานนี้และยังคงทำนิวไฮใหม่หรือทำระดับสูงสุดใหม่ในรายวันในช่วงเช้าวันนี้สัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวเพื่อเป็นการกดให้สัญญาณของเงินเฟ้อหรือภาวะเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจมีสัญญาณชะลอตัวลงปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้าไปกระตุ้นให้บอนด์ยีลด์ซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนเร่งตัวขึ้นแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยที่เร่งตัวขึ้นจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย แต่ความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่ชะลอตัวลงจากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในระดับสูง ปัจจัยดังกล่าวก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐไม่สามารถขยับหรือปรับตัวขึ้นทำระดับสูงสุดใหม่ สอดคล้องกับการทำนิวไฮใหม่ของตัวบอนด์ยีลด์อายุ 10 ปีได้ correlation ระหว่างบอนด์ยีลด์ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่ยังคงปรับขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์กับดอลลาร์สหรัฐที่มีการปรับฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงทำให้ราคาทองคำยังมีลักษณะของการทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้ เพราะว่าการที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น การที่บอนด์ยีลด์ปรับตัวขึ้น มักจะส่งผลให้ทองคำมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง แต่ว่าณปัจจุบันเราจะเห็นว่าบอนด์ยีลด์ที่เร่งตัวขึ้น แต่ทำให้ดอลลาร์ที่ปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง จึงทำให้ทิศทางของตัวตลาดทองคำมีลักษณะของการทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้ สำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตานะครับ อย่างแรกเลยก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เฟดคุณนิวแคสคารีแล้วก็ประธานเฟดเซนต์หลุยส์คุณเจมส์บูลาร์ดทั้งสองท่านเนี่ยมีการออกมาสนับสนุนให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point ในเดือนมีนาคมนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สนับสนุนกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการเร่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเรามองว่ายังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันในส่วนของตัวทองคำ นอกจากนี้ในส่วนของช่วงเช้าวันศุกร์ประมาณตี 4นะครับ จะมีผู้ว่าการเฟดคุณคริสโตเฟอร์วอลเลนมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับ อาจจะต้องจับตาดูครับว่าคุณคริสโตเฟอร์วอลเลนจะมีท่าทีหรือมีมุมมองอย่างไร ต่อการสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point นะครับ ถ้ามีการส่งสัญญาณสนับสนุนให้ขึ้นดอกเบี้ยในระดับดังกล่าว สอดคล้องกับประธานเฟดมินาโอโปลิสประธานเฟดเซนต์หลุยส์ด้วยแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้ทองคำเกิดการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงต่อได้เช่นเดียวกันครับ ทางนี้ทางนั้นการเร่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเริ่มกลับมาสร้างความวิตกกังวล ต่อแนวโน้มการขยายตัวหรือภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจสหรัฐ ให้มีสัญญาณของการถดถอยมากยิ่งขึ้น และการเกิดภาวะ inverted yield curve ในอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นและก็ระยะยาว มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แนวโน้มดังกล่าวทำให้นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ ซึ่งในคืนวันพฤหัสบดีจะเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ แล้วก็ในวันศุกร์จะเป็นไฮไลท์ของช่วงปลายสัปดาห์นี้เลยนะครับ ก็คือดัชนี PMI ภาคการบริการประจำเดือนกุมภาพันธ์จาก ISM นะครับ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลง ก็จะเป็นปัจจัยกดให้ดอลลาร์ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นปัจจัยบวกกับตัวทองคำแต่ถ้าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการแข็งแกร่งหรืออยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ แนวโน้มดังกล่าวจะกลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำให้มีโอกาสปรับฐานหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงได้ครับ ดังนั้นก็อาจจะใช้ทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำกระแสการคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในฝั่งสหรัฐมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากทิศทางข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่อยากจะให้ตามนะครับในวันพฤหัสบดีจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค หรือว่าตัว CPI นะครับเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อประจำเดือนกุมภาพันธ์ในฝั่งยุโรปเราจะเห็นว่าเงินเฟ้อในฝั่งเยอรมนีที่เร่งตัวขึ้นนะครับทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่ายุโรปจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่แข็งกร้าวขึ้นจนเป็นปัจจัยบวกสกุลเงินยูโรและก็เป็นปัจจัยหนุนทองคำนะครับทางนี้ถ้าตัว CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อประจำเดือนกุมภาพันธ์เร่งตัวขึ้นนะครับกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในฝั่งยุโรปก็จะมีแนวโน้มที่จะขยับหรือไต่ระดับปรับตัวขึ้นซึ่งเรามองว่าจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำนะครับดังนั้นเนี่ยวันพฤหัสบดีประมาณช่วง 5 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยอาจจับตาดูทิศทางเงินเฟ้อในฝั่งยุโรปเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำอัตราดอกเบี้ยนโยบายในฝั่งยุโรปเพิ่มเติมครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับทางนี้เนี่ยเรามองว่าภาพโดยรวมของตัวราคาทองคำมีลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับในกรอบหรือใน channel ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับแม้ว่าราคาจะ breakout หรือผ่านกรอบ channel ที่เป็น channel sideway down หรือกรอบ channel สีเหลืองขึ้นมาได้นะครับแต่ภาพการขยับหรือการปรับขึ้นต่อของทองคำอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดราคาอาจจะต้องมีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างในลักษณะของการสร้างฐานหรือการย่ำฐานให้มั่นคงก่อนที่จะมีการ ขยับขึ้นต่อหรือเป็นลักษณะของการเปลี่ยนทิศนะครับดังนั้นในระยะสั้นเลยถ้าราคาทองคำยังไม่ breakout หรือผ่านแนวต้านในโซน 1,844 1,847 นะครับ 1844 เป็น high เมื่อวาน 1847 เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าราคาทองคำยังยืนไม่ได้ระยะสั้นแนะนำให้แบ่งทองคำออกขายสำหรับคนที่ซื้อเอาไว้นะครับ stop loss หรือตัดขาดทุนฝั่งขายถ้าราคาเกิดยืนเหนือระดับ 1,847 หรือยืนเหนือระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาให้เป็นลักษณะของการปิดสถานะขายหรือเข้าซื้อคืนเพื่อลงทุนระยะสั้นนะครับให้แนวรับบริเวณ 1,817 ถึง 1,804 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ 1,804 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของตัวราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับถ้าเทียบไปรายสัปดาห์ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีการทำโรใหม่ลดระดับลงมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดังนั้นหากราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาให้ดูว่าราคาจะมีการทำนิวโรใหม่ต่ำกว่า 1,804 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไหมถ้าราคาเกิดไม่ทำโรใหม่หรือไม่หลุดระดับดังกล่าวนะครับเรามองว่าอาจจะเห็นการเด้งกลับหรือการดิดตัวกลับของตัวราคาทองคำได้เหมือนกันก็ให้รอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเข้าใกล้กรอบแนวรับด้านล่างนะครับทั้งนี้ค่าเงินบาทวันนี้มีการแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างมากนะครับค่าเงินบาทเนี่ยหลุดและมีการแพนิคหรือเป็นลักษณะของการทิ้งตัวลงมานะครับแข็งค่าลงมาจากระดับ35บาท39 35บาท40สตางค์นะครับกลับมาเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ 34 บาท 70 34 บาท 80 สตางค์นะครับแนวโน้มของค่าเงินบาทที่มีการ panic sell หรือมีการทิ้งตัวลงมาแรงๆนะครับส่งผลต่อราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศด้วยแม้ว่าเช้าวันนี้เนี่ยค่าเงินบาทจะมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างแต่การทิ้งตัวลงมาแรงๆของค่าเงินบาทก็ทำให้เทรนขาขึ้นของค่าเงินบาทเสียไป YLG มองนะครับว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทน่าจะเปลี่ยนเทรนจากเทรนขาขึ้นกลับมาเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบนะครับดังนั้นถ้าจับจังหวะการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนสำหรับทองในประเทศด้วยแล้วนะครับก็น่าจะทำให้สามารถซื้อทองได้ในระดับราคาที่ถูกขึ้นแล้วก็ขายทองคำได้ในระดับราคาที่แพงขึ้นนะครับหรือมีกำไรจากการซื้อขายในระดับที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ YLG ให้กรอบสำหรับแนวต้านนะครับไว้ที่ระดับ 30,350 ถึงระดับ 30,400 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนที่อยากจะให้แบ่งทองคำออกขายออกมาก่อนถ้าราคายังไม่สามารถผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ครับเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาให้หาจังหวะเข้าซื้อใหม่ถ้าทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับ 29,750 29,700 นะครับระดับดังกล่าวเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นแนวรับที่น่าจะเห็นการเด้งกลับหรือการดิดตัวกลับของตัวราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้นะครับ YLG Bullion International นะครับขอฝากโปรโมชั่นในการเทรดทองคำผ่านแอปพลิเคชัน Go Investment นะครับตอนนี้เนี่ยลดเงินวางหลักประกันลงมานะครับวางเงินประกันเพียงแค่ 200,000 ซื้อทองคำแท่ง 99.99% ได้สูงสุด 5 กิโลซื้อทองคำแท่ง 96.5% สูงสุดได้ถึง 300 บาทต่อบาททองนะครับนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นในฝั่งของการออมทองนะครับช่วงนี้ลดค่าบล็อกลง 20% สำหรับการถอนทองออกมาแต่ว่าถ้าจะถอนออกมาเป็นเงินก็ฟรีค่าธรรมเนียมถ้าเป็นการถอนเงินผ่าน SCB นะครับนอกจากนี้ถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะซื้อขายทองคำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพียงแค่เข้าไปที่หัวข้อ Go Investment นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถซื้อทองคำกับ YLG ได้นะครับต้องบอกว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวหรือราคาในแอปเป๋าตังราคาซื้อและก็ราคาขายดีมากๆเลยนะครับลองเข้ากดเข้าไปดูกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ